ไซส์เดิม ห้าสิบแปด ครับของ standard ก็เลย up ซีซีเพิ่มให้ลูกค้าเป็น หกสิบสอง มิลครับผม ก็จะได้ซีซีเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสอง ซีซีครับผม สายมือเนี่ยแทงน้ำเสื้อสูบแต่งเนี่ยเขาจะยาวกว่าเดิมเห็นไหมครับ ยาวมาครึ่งเสื้อครึ่งปอกเลยครับ นี่ดูของเดิม แทงน้ำ แค่นี้เองครับ อยู่แค่นี้เองครับที่น้ำมันจะอยู่เนี่ย ก็ความแตกต่างประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวต่อด้วยการใส่ลูกสูบกันก่อนเลยครับผม เนี่ย ก็ผมใส่ก็เพิ่มซีซีให้ลูกค้าไปเลยนะครับเป็นไซส์หกสิบสองมิลไปเลยครับ จากเดิมๆ standard Aerox มันห้าสิบแปดมิลครับผม ก็ up ซีซีให้ลูกค้าเพิ่มไปเลยครับไหนๆก็เสื้อสูบมันพังไปแล้วครับตัวเก่า มันเป็นรอยครับผมกับลูกสูบตัวเก่า ไซส์เดิมห้าสิบแปดครับของ standard ก็เลย up ซีซีเพิ่มให้ลูกค้าเป็นหกสิบสองมิลครับผม ก็จะได้ซีซีเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบประมาณยี่สิบสองซีซีครับผม จากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับของเดิมก็ ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซีซีครับตอนนี้ Aerox คันนี้ใส่ลูกเป็นหกสิบสองก็ซีซีเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซีซีนะครับบวกลบคูณหารกันแล้วก็ประมาณนี้ครับผม ก็หัวลูกสูบอะไรเนี่ยเขาเป็นของแต่งนะครับ อัตราส่วนเนี่ย เขาทำมารองรับอยู่แล้วครับลูกมันไม่ได้ล้นขึ้นมาปิ่มที่ฝานะครับ ก็มันพอดีครับมันต่ำลงไปกว่าลูกเดิมหน่อยแค่หัวตรงเนี้ยมันยกขึ้นมาสูงกว่าลูก เท่าๆกับลูกเดิมอะปริปริมาณตรงเนี้ยครับ แต่ขอบเนี่ยครับเขาต่ำลงไป ก็เขาทำเขาทำมาเพื่อให้ใส่ได้เลยครับใช้ได้เลยครับไม่ต้องไปเซตกำลังอัดไม่ต้องไปเซต ไม่ต้องไปเซตอัตราส่วนอะไรมากครับ ก็ ลูกสูบลูกนี้ใส่กับฝาสูบเดิมได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวมาใส่ลูกสูบกันเลยครับ ลูกสูบก็ให้เรียงแหวน อย่าให้ตรงกันนะครับ การเรียงแหวนก็ให้แยกกันอย่างนี้ครับเนี่ยครับ แหวนตัวแรกอยู่มุมทางนี้ แหวนตัวที่สองเนี่ยร่องแหวนให้อยู่มุมนี้นี่นะครับ ให้กากบาท เน้นไปทางเสาเสื้อครับให้มันกากบาทกันไว้อย่างนี้ ชี้มาทางเสาเสื้อเอาแล้วกันครับง่ายๆ อย่าให้ตรงกันครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับการเรียงแหวน กำลังอัดด้านบนผมก็เอาไว้ฝั่ง ไอ ดี นะครับกำลังอัดสองตัวแรกผมฟังเอาไว้ฝั่ง ไอ ดี ด้านบน เอ่อแหวนน้ำมัน ร่องแหวนก็ไม่ตรงกันนะครับนี่ครับอยู่นี้มุมมุมนี้ตัวหนึ่ง มุมนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ จะไม่ตรงกันนะครับกากบาท แหวนกวาดน้ำมัน ผมก็เอาไว้ฝั่งด้านล่างนะครับ ลักษณะนี้ กิ๊บล็อกผมใส่ไว้ฝั่งหนึ่งแล้ว ก็มาใส่กันเลยครับใส่ลูกสูบรอนก่อนเลยครับก็ ไอ ดี ขึ้นด้านบนนะครับตัวเลขหกสิบสองนี่เป็นฝั่ง ไอ ดี ด้านบนหลบ ไอ ดี เนี่ยฮะที่หลบวาล์วเนี่ยครับเป็นตัวใหญ่ วาล์ว ไอ ดี ถ้าลูกศรจิ้มลงนี่คือวาล์วไอเสีย ลงด้านล่างนะครับหลบวาล์วจะเล็กลง ลักษณะนี้ครับผม ลูกศรลงล่างไอเสีย ไอ ดี เป็นขึ้นด้านบน ประมาณนี้ครับใส่กันเลยครับ ก็เอาหางยางออกก่อนครับ ก็อัพซีซีเพิ่ม ให้ลูกค้าไปด้วยเลยครับ อันไหนก็ เสื้อสูบลูกสูบพังไปแล้วครับ ก็หยอดน้ำมันกันหน่อยครับที่สลัก ก็ใส่ลักษณะนี้นะครับ ใส่แล้วก็ดันลงไปให้สุดครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาใส่กิ๊บล็อกกันครับผม กิ๊บล็อกพวกลูกสูบแต่งก็จะเป็นตัว G แบบนี้ครับใส่ง่ายครับ เดี๋ยวหาผ้ารองตรงนี้หน่อยครับ ลองบริเวณนี้หน่อยครับเดี๋ยวเผื่อมันกระเด็นลงไปในเครื่อง นี่ครับใส่ลักษณะนี้ ก็ก่อนใส่ลืมบอก ง้างออกหน่อยครับทาง ทาง นี่นะครับกิ๊บล็อก ทางแบบนี้ครับอย่าทางเยอะนะครับทางพอประมาณ เนี่ยให้ยืดอ้าให้หน่อยให้มันมีหนึ่งลงครับ ประมาณนี้ครับผม ให้มันทางทางออกมาหน่อยครับ ใช้สูตรเอ่อสมัย ทำสองจังหวะครับพวก เค อาร์ เข้าลักษณะนี้เราก็ดันให้มันเข้าร่องครับผม นี่ครับ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับถ้าเลื่อนแล้วมันวิ่งคล่องตัวก็แสดงว่ามันอยู่ในร่อง กิ๊บล็อกแล้วครับอ่าลักษณะนี้นะครับเนี่ยเลื่อนได้ นี่ครับ แต่ถ้าเลื่อนเลื่อนมาอีกทางนึงก็จะหนืดๆหน่อยเนี่ยแข็งๆเลื่อนมาไม่ได้นี่แสดงว่าเราใส่ถูกต้องแล้วครับเข้าร่องแล้วครับ นี่ประมาณนี้ โอเคเราก็เช็คดูนะครับโอเคครับเข้าร่องเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเลื่อนทางนี้หน่อย ให้มันอยู่ตรงข้ามกับร่อง โอเคประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยครับสลักกิ๊บล็อก พาออกครับ ต่อด้วยเดี๋ยวใส่ประเก็นตีนเสื้อครับก็ใส่เป็นประเก็นตีนเสื้อแท้เลยครับผม ก็ part number นี้นะครับผมประเก็นตีนเสื้อ ก็ของแท้เขาจะมีเคลือบ น้ำยาเนี่ย แบบนี้มาให้เลยครับ แทบไม่ต้องมาทากาวดำเลยครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ใส่กันให้ถูกด้านแล้วกันครับก็จะ ใส่ลักษณะนี้ครับ ด้านตาน้ำมันตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้ ก็พวกนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วนะตีนเสื้อผมเช็ดไว้หมดแล้วเช็ดน้ำมันอะไรลื่นๆออกให้หมดแล้ว ใส่กันเลย อ่ะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวใส่เสื้อสูบไปเลยครับเสื้อสูบก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นเสื้อสูบแต่งนะครับก็คือนี่ครับแทงน้ำจะ ยาวกว่าเดิมครับใหญ่กว่าเดิม นี่ครับลึกลงไปข้างในลึกเลยครับ นี่ลักษณะนี้นะครับยาวมาครึ่งเสื้อเลยครับเนี่ยฮะ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ของเดิมมันจะสั้นๆนะครับ เนี่ยผมให้ดูรอบเลย ของเดิมมันจะสั้นอยู่แค่ตรงนี้เองครับร่องน้ำตาน้ำครับ ก็เดี๋ยวผมหยิบเสื้อเดิมให้ดูครับแป๊บนะครับ ก็หยิบเสื้อเดี๋ยวมาเทียบให้ดูครับเสื้อเดิมกับเสื้อ ที่จะใส่ให้ลูกค้า นี่ครับผม ดูตาน้ำครับยาวนะครับ นี่เสื้อเดิมครับผม นี่ดูตาน้ำฝั่งที่นิ้วโป้งผมชี้เนี่ย สั้นกว่ากันเยอะเลยครับนี่ครับ ซ้ายมือนี่เสื้อสูบใหม่นะครับที่จะเปลี่ยน แทงน้ำใหญ่ตาน้ำเนี่ยครับ ยาวเลย นี่ครับของเดิมด้านขวา ด้านขวามือ แทงน้ำสั้นแค่นี้ครับนี่ครับ ก็มาดูความแตกต่างของเสื้อสูบครับที่จะเปลี่ยน ซ้ายมือเนี่ยครับอันใหม่นะครับขวามือนี่ของเก่านี่ครับขวามือ ก็ความแตกต่างคือ แทงน้ำจะ ซ้ายมือเนี่ยแทงน้ำเสื้อสูบแต่งเนี่ยเขาจะยาวกว่าเดิมเห็นไหมครับ ยาวมาครึ่งเสื้อครึ่งปอกเลยครับ นี่ดูของเดิม แทงน้ำ แค่นี้เองครับ อยู่แค่นี้เองครับที่น้ำมันจะอยู่เนี่ย ก็ความแตกต่างประมาณนี้ครับ ก็สายนี้เป็นลูกหกสิบสองมิลนะครับอันเดิมเป็นห้าสิบแปดมิลครับฝั่งขวา อันนี้อัพซีซีให้ลูกค้าเป็นหกสิบสองมิล อัพไปเลยครับผมไหนๆก็เปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแล้ว ก็มาใส่เสื้อสูบกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวต้องถอดน็อต น็อตมาใส่ตัวนี้ด้วยนะครับน็อตจากเสื้อเดิม ก็ไขน็อตรูระบายน้ำทิ้งให้เรียบร้อยครับให้แน่นตึงๆมือนะครับเหมือนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับ น้ำหนักมันจะมีแหวนเงินรองอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมทากาวบอลเซฟไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ก็มาใส่กันเลยนี่ผมทาน้ำมันในปลอกไว้แล้วนะครับก็เสื้อแต่งมันจะเป็นปลอกเหล็กนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นเป็น เอ่อ เป็นเสื้อแต่งราคาที่สูงๆขึ้นไปกว่านี้ก็จะเป็นพวกเสื้อสูบเซรามิกครับก็จะเป็นปลอกเซรามิกเลย อันนี้เราก็ใช้เป็นปลอกเหล็กเหมือนพวก รถตระกูล Honda เขาก่อนครับ ก็เป็น step แรกครับ up up ก็ up ซีซี step แรกให้ลูกค้าครับก็เป็นลูกหกสิบสองมิลก่อนครับใช้เสื้อปลอกเหล็กไปก่อนครับ เอาไปลอง test วิ่งดูก่อนครับ ก็ชโลมน้ำมันกันหน่อยครับ ประมาณนี้ สวมกันเลยเสื้อสูบครับผม ก็ให้หยอดน้ำมันที่หัวลูกสูบด้วยนะครับ ลักษณะนี้ หยอดลงไปที่แหวนนะครับ เยอะๆเลยครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าร่องแหวนมันเองครับมัน แล้วก็จัดเรียงแหวนให้เรียบร้อยครับ แยกกันออกคนละมุมแบบนี้ ก็จับเสื้อสูบเข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็พักลูกสูบให้เป็นลักษณะนี้ครับ เอียงไว้แบบนี้นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นไม้รองโซ่มันบังเลย นี่ครับ เอียงให้มันพักอยู่กับที่ลูกสูบแบบนี้ แล้วค่อยมากด แหวนด้านบนลงนะครับ นี่ครับ เราก็ไล่ตัวบนก่อนใช้ปลายเล็บเราจิ้มจิ้มเข้าไป ไล่ไปทีละตัว เดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นนะมือออกก่อนนี่ครับ อ่ะ พอสองตัวบนเข้านะครับสองตัวบนเข้าแล้ว เราก็โยกซ้ายโยกขวาโยกเสื้อสูบครับมือช้อนใต้ลูกสูบลักษณะนี้ นี่ครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับนี่ซ้ายขวาเงี้ยครับ เข้าไป แล้วก็แหวนน้ำมันหน่อยมันจะมี taper รับอยู่ครับแล้วก็ โยกให้มันเข้าก่อนครับ นี่ครับ เนี่ยอันนี้เข้าแล้วนะครับ แหวนน้ำมันหลุด taper เข้าไปในกระบอกสูบเอ่อกระบอกสูบแล้วครับ นี่ครับ อืมก็จะเข้าได้ลักษณะนี้นะครับ ให้โยกซ้ายโยกขวาปลอดภัยสุดครับ เสื้อใหม่ๆลูกใหม่ๆแหวนใหม่ๆมาดันกันเข้าไปครับเอาโซ่เราลิ้นจัดเรียงโซ่เราลิ้นให้ดี ลักษณะนี้ถอยออกมาหน่อย โยกซ้ายโยกขวานะครับ เก็บแหวนไว้หน่อย พอเข้าแล้วเราก็ดันเข้าไปเลยครับ ก็ติด เมื่อกี้ติดบูทเสื้อหน่อยนะครับแล้วก็ให้มันเข้าบูทเสื้อให้ได้ก็จะเข้าได้แบบนี้ครับ โอเคโซ่เราลิ้นอยู่ประมาณนี้ ลูกสูบ เสื้อสูบกับลูกสูบก็เข้ากันประมาณนี้แหละครับ น้ำมันออกหน่อยตรงนี้ ก็เดี๋ยวต่อด้วยไม้รองโซ่เราลิ้นตัวล่างครับผม part number ก็ตัวประมาณนี้ครับผม ลักษณะนี้ ใส่ก่อนที่จะใส่ประเก็นฝาสูบนะครับ นี่ครับ ของเก่ามันกรอบหมดแล้วครับเพราะว่าชุดหัวบนมันร้อนน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงไม่ทันก็ทำให้ร้อนส่งผลให้มันร้อนมากครับ กรอบไปหมดแล้วฮะ ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าดีกว่าครับ นี่ครับก็ให้เอาติ่งตรงนี้นะครับพักไว้อยู่ตรงตรงนี้ครับที่มีบาร์ล็อก ด้านที่ไม่มีติ่งสอดเข้าไปข้างในครับผม ก็ช้อนโซ่เราลิ้นลักษณะนี้ครับผม แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ ดันโซ่เข้าไปครับ ยกโซ่ขึ้นไป นี่มา ไม้รองโซ่เราลิ้นก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ด้านในนะครับ นี่ครับ